เสียงร้องรำไห้นั้นเรียกถึงฉัน จึงมาเยียวยาเธอในทันใด ฉันรู้เจ้าหญิงต้องการอะไร จึงทำให้เธอสุขสมดังใจ โอ้ตายจริงโอ้ดูเจ้าสิ <laughs> เจ้าดู โตขึ้นเป็นกอง
ท่านเป็นใครอ่ะ
โธ่แม่หนูน้อยนางฟ้าแม่ทูลหัวของเจ้าไงล่ะ
ข้ามีนางฟ้าแม่ทูลหัวเหรอ
ไม่ต้องกลุ้มนะข้าจะมาทำทุกอย่างให้ดีขึ้น เพียง แค่ ฉัน แกว่งเจ้าไม้นี่ไง ความทุกข์จะหายสิ้นไปขยับมือเพียงเบาๆเจ้าชายในฝันจะมาทันใดบวกกับเงินเป็นตันชุดยาวสุดสวยที่ตัดด้วยหนูรองเท้าส้นสูงคริสตัลสุดหรูปล่อยความคิดจิตใจสบายพวกเฟอร์นิเจอร์คือเพื่อนคู่ใจจะปรับเปลี่ยนลุคอินเทรนด์กว่าใคร
ว้าว
จะทำให้สวยจะช่วยให้เลิศล้า
ว้าว
ผนังห้องน้ำจะมีชื่อของเธอ
โทรหาฟิโอน่าถ้าอยากมีสุขตลอดไป
รถนั่งปรับโฉมสปอร์ตสไตล์คนขับรถรูปหล่อชิบหายทั้งอุดและขัดฟันผัดผิวหน้าใสขับเซลลูไลท์ต้นขาให้ทั่วมันดีจังเลยเฮ้ยแถมเจ้าตุกอีกสักตัวเก็บและดึงตัดให้เชียบเจอเจ้าชายมาเทสุดเนียบเติมปากทาตาปัดแก้มซ้ำไปกับเจ้าชายหุ่นเซ็กเอ็กล่ำวันสุขใจสดใสกับเจ้าชายได้กินชิดใกล้คืนชมหวานสุขดังฝันกับเจ้าชายรักยืนนานอย่าทำเขินรับรองยันควงเจ้าชายในแบบสุดเพลินกินชีสไหมวันวาเลนไทน์ลองสตูดานรู้เป็นไงเก็บและดึงตัดให้เชียบเจอเจ้าชายมาเทสุดเนียบเติมปากทาตา
คือว่า ขอบคุณมากนะนางฟ้าแม่ทูลหัวแต่ ข้าไม่ต้องการของพวกนี้